จลธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณปิยพรคะไม่ทราบธนาคารไทยพาณิชย์เองได้เห็นความสำคัญแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามินี้ได้ยังไงบ้างคะ
ดิฉันเรียนอย่างนี้นะคะว่า จากที่ได้ได้พูดมานะคะ
ค่ะ
ว่า เหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิถล่มภาคใต้ของไทยเนี่ย
ค่ะ
สะเทือนขวัญคนไทยทั่วประเทศ
ค่ะ
นะคะแล้วการที่ธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยมีสาขาอยู่ทั่วประเทศนะคะ ประชาชนก็เลย แจ้งความจำนงที่จะบริจาคเงินผ่านธนาคารเพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัย
ค่ะ ค่ะ
ธนาคารก็รับบริจาคมาตลอดนะคะ ก็ได้รวบรวมเงินมาได้ หกสิบสองจุดสาม ล้านนะคะ
อืม ค่ะ
จากประชาชนทั่วประเทศเลยแล้วก็ในในขณะเดียวกันเนี่ยธนาคารก็บริจาคสมทบลงไปอีก ยี่สิบ ล้าน
ค่ะ
รวมแล้วเนี่ยเงินในกองทุนเนี่ยมีอยู่ แปดสิบสองจุดสาม ล้านเมื่อเมื่อจริงๆแล้วมีเงินมากขนาดนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่า ถ้าให้ธนาคารบริหารจัดการเองเนี่ยถ้าจะลำบากละ ก็ควรที่จะตั้งเป็นกองทุนนะคะแล้วก็ตั้งกรรมการบริหารกองทุนเพื่อความโปร่งใส
ค่ะ
นะคะในการทำงานและสองก็คือจะได้วางกับผู้บริหารของธนาคารอีกหลายท่านนะคะ กรรมการกองทุน ทั้งหมดเนี่ยหกท่านท่านก็มาพิจารณาว่าเราจะวางหลักการในการบริหารเงินจำนวนนี้เพื่อไปถึงผู้ประสบภัยเนี่ยให้